วันนี้มีพระมาแบ่งปันหนึ่งชุดนะครับ มาเริ่มดูตั้งแต่องค์แรกนะครับ นี่เป็นพระยี่ห้าศตวรรษนะครับ เนื้อชินนะครับ นี่จะเป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ พระศกจุด นี่ หน้าตาติดคมชัดนะครับ ลงแขนมีเส้นขีดสองเส้นนะครับ นี่ปลายนิ้วมีเส้นขีดนะครับ นี่ พิมพ์พระศกจุดนะครับองค์นี้สวยนะครับ หน้าตาติดคมชัดนะครับ องค์นี้ผมเอาเก้าร้อยนะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ นี่ก็พระศกจุดเหมือนกัน ตรงนี้หน้าตาจะโดนนิดนึงนะครับ ช่วงปากนี่ครับ เส้น ซอกแขนสองเส้นนะครับ นิ้วชี้มีเส้นแตกออกมานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังดูนะครับ ขอบให้ไม่มีรอยถอดนะครับ ตรงนี้เอาแปดร้อยนะครับ นี่มาเนื้อดินนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นี่ หน้าตาติดคมชัดนะครับ นี่ แลดอกมะขามติดเต็มนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี เป็น อ้าวกล้องไม่ก็โฟกัสเฉย นี่ นะ เป็นนี่ครับสองเดือยหลังกลับมาครับ องค์นี้เอาเก้าร้อยทุ่มส่งนะครับหน้าตาสวยนะครับองค์นี้ ดูครับนี่ หน้าตาติดคมชัดนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ แล้วก็จะมีนี่องค์นี้เป็นเนื้อเทานะครับ เนื้อเทานี่องค์นี้ก็หน้าตาสวยครับเนื้อแร่ออกโซนสีเทานะครับดูครับ แร่ติดเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ นี่อันนี้เดือยจะอยู่ด้านบนนะครับ ดูหน้าตานะครับนี่ ตาจมูกติดนะครับ เนื้อแร่ หายากนะครับเนื้อแร่สวยๆองค์นี้เอาเก้าร้อยเหมือนกันนะครับ เป็นปิดตา ข้าวต้มมัดนะครับปีสองพันสิบเจ็ดของหลวงปู่ศรีนะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ นี่ มีกระเทาะนิดนึง เนื้อโซนอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับมีของเก๊นะครับ โอ้ เนื้อเนี่ยมีคราบปกขึ้นอย่างเงี้ย นี่ ยันคมๆลึกๆนะครับ นี่เอาห้าร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโกะนะครับวัดเก้าห้อง ปีสองห้าสามห้าบล็อกขากลับนะครับ นี่เป็นบล็อกกอขีดนะครับนิยม เห็นไหมกอไก่มีเส้นขีด นะครับหน้าปัดมอเตอร์ไซค์มีก้อนนูนนะครับ องค์นี้ผิวสวยนะครับผิวขึ้นลุงนะครับดู ดูครับผิวขึ้นลุง นี่เอา นี่เอาห้าร้อยครับ นี่จะมีมาพร้อมกับรูปรูปถ่ายนะครับเดี๋ยวนี้ รูปถ่ายนี่ก็เป็นบล็อกนิยมมากอขีดกัน นี่เห็นไหมกอไก่มีเส้นขีด หน้าปัดมอเตอร์ไซค์มีก้อนนูนๆนี่ก็ผิวสวยนะครับ ผิวขึ้นลุงนะครับเหรียญเนี่ยดูด้านหลังเลย ด้านหลังลุงมากครับ นี่ ตัวตัดตัดฉีกนะครับเหรียญนี้เอาหกร้อยนะครับพร้อมรูปนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปครับ รูปถ่ายนะครับ ข้างหลังมียันนะครับ เอาไปคู่กันหกร้อยนะครับ นี่จะเป็น เหรียญ เหรียญยืนหลังลังปืนนะครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับจัดสร้างแค่สองร้อย สองร้อยองค์นะครับ มากับซองเดิมๆนะครับ พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับวัดดอยแม่ปังเชียงใหม่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด ซองเดิมๆสร้างแค่สองร้อยองค์นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ จมูกโด่งอีกด้วย จมูกไม่โดนนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานโด่งมากนะเนื้อตะกั่วไม่น่าเชื่อจะโด่งขนาดนี้ ปกติเนื้อตะกั่วจมูกจะต้องโดนนะครับเหมือนยี่ห้าศตวรรษนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเก็บดีมากนะองค์นี้เอาเก้าร้อยนะครับ พร้อมซองเดิมๆนะครับ โอเคครับสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ